มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ทุกคน ครับทุกคน มันคิดว่าย่ามันเรียก สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ Money Channel นะครับวันนี้จะมาแกล้งน้องออมนะครับแกล้งเรียกชื่อน้องออมนะครับผมจะเรียกน้องออมอยู่ฝั่งบ้านฝั่งนู้นนะโอเค ออม ออม ไปดูนะครับทุกคน <laughs> มันเดินมาแล้ว เฮ้ยมันเดินไปดูอะไรวะ เฮ้ย มันเดินไปดู <laughs> มันเดินไปดูไอ้นี่นะครับทุกคนมันได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวไปดูพวกเราไปดูสิใช่ปะวะอยู่ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ยได้ยินแต่เสียงวะ มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ทุกคน ครับทุกคน มันคิดว่าย่ามันเรียก มันคิดว่าย่ามันเรียกครับ มันดูว่า มันคิดว่าย่ามันเรียก มันคิดว่าย่ามันเรียกเขา เฮ้ยเอา ไม่เป็นไรเอา
แม่ง
โอ้
ตกใจหมด
ตกใจอะไร
ตกใจนึกว่าย่าเรียก
โอ้โหแล้วทรงผมส้นตีนอะไรอย่างงี้เนี่ย โอ้โห
เอาไป
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์มาจากไหน
ใช่มาจากไหนก็ไม่รู้
เมื่อกี้เองเป็นไรออม
ตกใจ
เหรอ
ตกใจ
ไออาร์มันไปไหนวะ
อาไม่อยู่
ฮะ
อาไม่อยู่
เหรอ
เดี๋ยวไปแจ้งบ้าน
โอเค ไม่ยอมใจกดสติ เออ ไปแล้วก็มาคลิปสั้นๆแล้วกันวันนี้นะฮะ ออมเหยินครับออมเหยินบ๊ายบาย